เทศมนตรีตำบลเขารูปช้าง
เปิดงานสวนเฉลิมพระเกียรติระลึก 72 พรรษา มหาราชินี พร้อมด้วยคณะกรรมเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2547
ผสมผสานกับกิจกรรมที่มีความสนุก ชาวเขารูปช้าง ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
3 เพื่อสนับสนุนผลิตภัณฑ์
ท่านผอเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์ครับบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกัน
เปล่าค่ะ เชิญค่ะ
โบราณทั้งสมัยใหม่ที่พี่น้องจะได้พบกัน ได้พบกับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ไปหาข้างหน้า มือดังๆให้กับมโนราเชิดหุ่นคนจากโรงเรียน